โอ้โหบรรยากาศสุดยอดบางครับบรรยากาศสวยงามนะครับ ทุกท่านครับ ดูครับ สุดยอดครับผมจังหวัดกาญจนบุรีนี้ มีอะไรที่สวยสดงดงามเยอะแยะมากมายนะฮะ ดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ Khuninn อยู่ที่โรงแรมสวนไทรโยครีสอร์ทเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินชมบรรยากาศบนทางรถไฟสายมรณะนะครับไปะรถผมจอดอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งถ้ำกระแสนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินชมบรรยากาศนะครับ บนทางรถไฟสายมรณะนะครับ จากตรงนี้ไปสู่ถ้ำกระแสนะครับ ก็ระยะทางประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรนะครับ ด้านขวามือของเรานะครับ จะเป็นถ้ำเฉลยศึกนะครับผมถ้ำเฉลยศึกตรงนี้นะครับ สามารถเชื่อมต่อไปที่ถ้ำกระแสได้นะครับผมแต่ว่าณปัจจุบันนี้ไม่สามารถเชื่อมต่อแล้วนะครับ แต่เมื่อก่อนนะสามารถทะลุกันได้นะครับ มีคนเฒ่าคนแก่บอกมาว่าอย่างนั้นนะครับ นี่ครับตรงนี้เป็นโรงแรมสวนไทรโยครีสอร์ทนะครับ สวยงามมากครับบรรยากาศสุดยอดมากครับผม โอ้โหนี่ครับ ทุกคนดูบรรยากาศ โอ้โหสุดยอดครับผม ตรงนี้นะครับจะเป็นจุดชมวิวนะครับ เป็นจุดถ่ายรูปนะครับ จุด standby รอเพื่อที่จะดูรถไฟนะครับ แต่ว่าฝั่งนี้น้อยคนนะครับที่จะเข้ามานะครับ ส่วนมากก็จะมีแค่ลูกค้านักท่องเที่ยวที่มาเช่าพักที่โรงแรมสวนไทรโยคนะครับ ที่จะมา standby ดูรถไฟณจุดจุดตรงนี้นะครับ ดูครับทุกคน โอ้โหบรรยากาศวิวสวยงามครับ ว้าวป่ะเดินต่อครับทุกคนครับ ระยะทาง หนึ่ง กิโล ไม่ หนึ่ง กิโลกรัมนะครับ หนึ่ง กิโลเมตรนะครับทุกคนป่ะนู่นครับจุดมุ่งหมายของเราอยู่ฝั่งนู้นเลย จุดมุ่งหมายของเราอยู่ที่สถานีรถไฟถ้ำกระแสนะครับ นี่ครับโรงโรงแรม บ้านริมแควนะครับ แพริมน้ำนะครับผม
Oh my god. <laughs> So scary.
อ้า <laughs> น้องเขาเสียงแบบสุดยอดมาก ดูครับบรรยากาศสุดยอดบรรยากาศสวยงามบรรยากาศ อันนี้ขนาดเวลาบ่ายโมงกับอีก ยี่สิบ กว่านาทีนะครับทุกคน ยังมียังเห็นบรรยากาศที่สวยงามขนาดนี้นะครับผม ทุกท่านลองคิดภาพดูนะครับว่าในยามค่ำคืนนะครับ หรือช่วงเช้านะครับ หมอกจะลงแบบเยอะมากนะครับทุกคนครับ ช่วงเช้าอากาศดีที่กาญจนบุรีนะครับ ช่วงค่ำคืน นี่ครับบรรยากาศ ตรงนี้จะเป็นจุดระหว่างกึ่งกลางนะครับ จุดชมวิวระหว่างสวนไทรโยคนะครับ เชื่อมต่อไปที่จุดชมวิวของถ้ำกระแซนะครับผม นี่ครับบรรยากาศก็สวยงามนะครับ มีเจ้าหน้าที่มีพี่ๆเขาทำงานซ่อมแซมทางรถไฟนะครับ ผมเดินมาสักพักหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าแดดเริ่มออกแล้ว เหงื่อเริ่มออก รวมทั้งแดดก็ออกเช่นกันนะครับ คลิปนี้นะครับฝากทุกคนกดแชร์กดไลค์กดส่งกำลังใจให้กับ Khuninn_family ด้วยนะครับ นี่โอ้โหก็จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเห็นเดินสวนไปสวนมานะครับ บางคนนะครับ บางคนเดิน เชื่อมต่อไปทางสวนไทรโยค บางคนก็เดินมาแค่จุดชมวิวตรงนี้นะครับผม ส่วนเมื่อเช้านะครับ มีเจ้าหน้าที่ซ่อมแซมฝั่งโน้นนะครับ ผมไม่สามารถที่จะเดินมาได้นะฮะ แต่ว่าณตอนนี้พี่ๆเขาก็เริ่มจะสตาร์ททำงานต่อนะครับ เพื่อซ่อมแซมซ่อมบำรุงสถานทางรางรถไฟนะครับ ประมาณนี้ บางทีรถไฟใช้งานทุกวันนะครับ วันหนึ่งไม่ต่ำกว่า สี่รอบการเดินรถนะครับ บางทีก็มีการชำรุดมี ชำรุดทรุดโทรมบ้างนะครับ เจ้าหน้าที่ก็มาดูแลมา ซ่อมบำรุงนะครับ เพื่อให้คงสภาพที่อยู่ดี เหมือนเดิมนะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่ ย่อม ต้องซ่อมบำรุงดูแลนะครับ ถ้าไม่ซ่อมไม่ดูแลไม่ปรับปรุงก็ไม่สามารถที่จะใช้ได้ นานนะครับ ประมาณนี้นะครับผม โอ้โหบรรยากาศสุดยอดบางครับบรรยากาศสวยงามนะครับ ทุกท่านครับ ดูครับ สุดยอดครับผม จังหวัดกาญจนบุรีนี้ มีอะไรที่ สวยสดงดงามเยอะแยะมากมายนะฮะ ไปครับผม เมื่อเช้าจะเห็นลิงอยู่ตรงนี้แถวๆนี้นะครับ ตัวหนึ่ง น้องน่าจะเข้าป่าไปละ นะครับ ประมาณนี้เลยทุกคน ผมก็ได้เข้ามาใกล้สู่ ถ้ำกระแซแล้วนะครับ เมื่อกี้นะครับ กล้องเจ้าตัวนี้ของผม แบตหมด ผมก็เลย ได้ถ่าย วิดีโอจาก เจ้า vivo สามสิบ นะครับผม นี่ผมได้เดินมาถึง สถานีรถไฟถ้ำกระแซแล้วนะครับ ประมาณหนึ่งกิโลนะฮะ โอเค นักท่องเที่ยวเยอะนะฮะ ยังเยอะอยู่เช่นเดิมนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ Khuninnขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปใหม่เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากทุกคนกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับ Khuninn_family ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ Khuninnต้องกล่าวคำว่าบ๊ายบายปูนปูน